สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันลงรายละเอียดถึงเรื่องราวของจักรวรรดิที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากนะครับจักรวรรดิออตโตมัน
ค่ะ เป็นจักรวรรดิที่ยืนยงมากจริง ๆ นะคะ กว่า 600 ปีเลย
ใช่ครับ กินพื้นที่นี่ก็ 3 ทวีปเลย เอเชีย ยุโรป แอฟริกา เราจะมาดูกันตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง ยุครุ่งเรือง แล้วก็ความเสื่อมจนกลายเป็นตุรกีในปัจจุบัน
รวมถึงที่มาของคำว่ายังเติร์กที่เราอาจจะเคยได้ยินกันด้วยนะคะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มกันที่จุดกำเนิดเลยดีกว่า มาอย่างไงครับเนี่ย
ค่ะ ก็ต้องย้อนไปประมาณศตวรรษที่ 13 นะคะ มีกลุ่มเติร์กเผ่าเซลจุก
เซลจุก
ใช่ค่ะ ผู้นำชื่อแอร์ทูรุเขาหนีการรุกรานของมองโก มาตั้งหลักที่คาบสมุทรอนาโตเลีย
ก็คือตุรกีปัจจุบัน
ถูกต้องค่ะ แล้วลูกชายของเขาออสมันที่หนึ่งนี่แหละค่ะ ที่เป็นคนก่อตั้งราชวงศ์ออตโตมันขึ้นมา
โอ้ก็คือเริ่มจากตรงนั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็เริ่มขยายอำนาจ คือจังหวะมันดีด้วยค่ะ อาณาจักรรอบๆ อย่างไบเซนไทน์กรีก หรือแถบบอลข่านเนี่ยกำลังอ่อนแอพอดี
ทำเลที่ตั้งก็สำคัญด้วยใช่ไหมครับ เป็นเหมืองชุมทาง
ใช่เลยค่ะ ควบคุมทะเลสำคัญสำคัญ เป็นจุดเชื่อมการค้าอารยธรรมต่าง
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ก็คือตอนยึดคอนสแตนติโนเปิลปี 1453
ๆ อันนี้เป็นเหตุการณ์ใหญ่มากค่ะ สุลต่านเมเมตที่สองหรือผู้พิชิตเนี่ยทำสำเร็จ
ปิดฉากจักรวรรดิไบแซนไทน์ไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วผลกระทบนี่ไม่ใช่แค่ในภูมิภาคนะคะ มันสะเทือนไปทางยุโรปเลย
ยังไงบ้างครับ
ก็พอคอนสแตนติโนเปิลแตก พวกปัญญาชนองค์ความรู้ต่างๆ ของกรีกโรมันก็หลั่งไหลไปยุโรปตะวันตก
อ๋อ ไปเป็นส่วนหนึ่งของยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาหรือเรเนซองส์
ใช่ค่ะ แล้วก็พอเส้นทางการค้าเดิมผ่านทางนี้โดนตัด ชาติตะวันตกก็ต้องหาทางใหม่
ก็เลยออกทะเลไปสู่ยุคแห่งการสำรวจ
ถูกต้องค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนจริง
หลังจากนั้นออตโตมันก็เข้าสู่ยุคทองเลยสิครับ โดยเฉพาะสมัยสุลต่านสุไลมาน
ๆ ใช่แล้วค่ะ สุไลมานผู้ยิ่งใหญ่ ช่วงปี 1520 ถึง 1566 นี่คือพีคสุด
อาณาเขตกว้างใหญ่ที่สุด
ๆ ค่ะ บอลข่านแอฟริกาเหนือตะวันออกกลางอยู่ใต้อำนาจหมดเลย แล้วไม่ใช่แค่เรื่องรบนะคะ ศิลปะ สถาปัตยกรรม กฎหมายนี่ก็พัฒนามากในยุคนี้
แต่ความยิ่งใหญ่ก็อยู่ไม่ตลอดไปนะครับ ทำไมถึงเริ่มเสื่อมลงได้ล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ มีหลายปัจจัยนะคะ แต่หลักๆ เลยคือจักรวรรดิเริ่มจะเรียกว่ายังไงดี ปรับตัวไม่ทันโลกตะวันตก
หมายถึงพวกวิทยาการใหม่ๆเหรอครับ
ใช่ค่ะ การปฏิวัติวิทยาศาสตร์ การปฏิวัติอุตสาหกรรม ตะวันตกเขาไปเร็วมาก แต่ออตโตมันอาจจะเหมือนติดกับความสำเร็จเดิมๆ ไม่ค่อยเปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆ เท่าที่ควร
ทั้งที่เคยเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมมาก่อน
นั่นน่ะสิคะ แล้วก็มีปัจจัยภายนอกด้วย คือสงครามกับมหาอำนาจใหม่ๆ อย่างรัสเซีย ออสเตรีย ฮังการี
ก็เลยเสียดินแดนไปเรื่อย
ใช่ค่ะ เสียไครเมีย เสียบอลข่านไป จนศตวรรษที่ 19 1920 นี่ได้ฉายาคนป่วยแห่งยุโรปเลย
ต้องพึ่งพาอาวุธจากต่างชาติแล้ว
ค่ะ แม้จะมีความพยายามปฏิรูปนะคะ อย่างทันซีมัตปี 1876 พยายามจะปรับปรุงระบบต่างๆ ให้ทันสมัย
แต่ก็ไม่ทันการ
ประมาณนั้นค่ะ จนมาถึงปี 1908 ก็เกิดการปฏิวัติยังเติร์ก
คำนี้มาแล้วยังเติร์ก
ใช่ค่ะ เป็นกลุ่มนายทหารรุ่นใหม่ หัวก้าวหน้า มีแกนนำที่เรียกว่าสามปาชา พวกเขาก็ทำรัฐประหารเปลี่ยนเป็นระบอบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ
และคำว่ายังเติร์กก็เลยกลายเป็นคำเรียกคนรุ่นใหม่ที่อยากเปลี่ยนแปลงสังคมไป
ประมาณนั้นเลยค่ะ
และจุดจบจริง ๆ ก็มาถึงในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ ออตโตมันตัดสินใจเข้ากับฝ่ายมหาอำนาจกลาง คือเยอรมนี ออสเตรียฮังการี
ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด
ใช่ค่ะ แม้ว่าจะมีวีรกรรมสำคัญอย่างการป้องกันการยกพลขึ้นบกที่กาลิโปลีได้สำเร็จ
นำโดยมุสตาฟาเคมาลคนเดิม
คนนี้ล่ะค่ะ วีรบุรุษในตอนนั้นเลย แต่ภาพรวมคือแพ้สงคราม
ผลก็คือ
โดนแบ่งแยกดินแดน
หนักเลยครับ
ฝ่ายสัมพันธมิตรอังกฤษฝรั่งเศส กรีซ อิตาลีเข้ามายึดครอง มีสนธิสัญญาแซฟปี 1919 จ้องจะแบ่งเค้กกันเลย
แต่มุสตาฟาเคมาลไม่ยอม
ไม่ยอมค่ะ เขานำชาวเติร์กสู้ในสงครามประกาศอิสรภาพ ขับไล่กองกำลังต่างชาติออกไป
จนได้สนธิสัญญาไหลคือโลซานปี 1923
ค่ะ ส่วนที่สัญญาโลซานนี่แหละที่รับรองเอกราชและเขตแดนของตุรกีใหม่ แล้วก็
เป็นจุดสิ้นสุดของจักรวรรดิออตโตมัน
ใช่ค่ะ ยกเลิกระบอบสุลต่านไปเลย มุสตาฟาเคมาลก็กลายเป็นอาตาเติร์กหรือบิดาแห่งชาวเติร์ก ประธานาธิบดีคนแรก
แล้วเขาก็ปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่เลยใช่ไหมครับ
โอ้โห พลิกโฉมเลยค่ะ สร้างรัฐสเวตสกี้ คือรัฐที่ไม่เอาศาสนามายุ่งกับการเมือง
แยกศาสนาออกจากการปกครอง
ค่ะ แล้วก็ปฏิรูปการศึกษา เปลี่ยนมาใช้อักษรโรมันแทนอาหรับเพื่อให้เรียนรู้วิทยาการตะวันตกง่ายขึ้น
อันนี้คงมีแรงต้านพอสมควรนะครับ
ก็มีค่ะ แต่ที่สำคัญมากคือการให้สิทธิผู้หญิงเยอะมาก ให้สิทธิเลือกตั้งนี่ก่อนฝรั่งเศสก่อนสวิตเซอร์แลนด์อีกนะคะ
โหจริงเหรอครับ
จริงค่ะ แล้วก็กำหนดให้คนต้องมีนามสกุลใช้ อาตาเติร์กเป็นคนแรกที่ใช้เลย
เปลี่ยนแปลงเยอะมากจริง ๆ แล้วช่วงสงครามโลกครั้งที่สองตุรกีทำยังไงครับ
ตอนนั้นผู้นำคืออิสเมตอิโนนูนะคะ เขาก็พยายามวางตัวเป็นกลางมาตลอดจนปีสุดท้ายสงคราม 1945 ถึงเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตร
ครับผม ก็เป็นการเดินทางที่ยาวนานมากนะครับ จากมหาอำนาจสู่ความเสื่อมแล้วก็กำเนิดใหม่เป็นตุรกี
ใช่ค่ะ เป็นประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนแล้วก็ยังส่งผลมาถึงบทบาทของตุรกีในปัจจุบันในฐานะประเทศที่อยู่ตรงจุดยุทธศาสตร์สำคัญมากๆ
ครับ แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ ทิ้งคำถามไว้ให้คิดเหมือนกันนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับพลังที่ขับเคลื่อนชะตาของชาติบ้าง
แล้วก็ความท้าทายในการหาจุดสมดุลระหว่างการรักษามรดกเก่าแก่ กับการต้องปรับตัวให้ทันสมัยอยู่เสมอเนี่ยแหละค่ะ เป็นบทเรียนที่น่าจะยังใช้ได้อยู่เสมอไม่ว่ายุคไหนนะคะ